สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Healthy Friday มาพบคุณผู้ชมอีกแล้วครับรายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นมีสุขภาพดีจากการเลือกกินอาหารที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับกับอาการหรือว่าเรามีเป็นโรคเป็นอะไรอยู่เนี่ยดูแลกันได้ และผู้ที่ทำให้เราเลือกอาหารได้อย่างถูกต้องและอร่อยด้วยนะครับวันนี้ท่านเป็นนักกำหนดอาหารอาจารย์พิเศษจากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับพี่ป้อมอาจารย์ชนิกาวงศ์วานิชครับสวัสดีครับพี่ป้อมครับ
สวัสดีค่ะคุณอาร์ตค่ะ
ครับโอ้โหเจอพี่ป้อมแล้วสดใสนี่มันวันนี้เราพูดถึงอาการแรกเลยคือผู้ที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
คนไทยเป็นเบาหวานเยอะไหมครับพี่ป้อม
เยอะมากค่ะคนไข้พี่ป้อมเนี่ยเจอตั้งแต่เด็กๆเลยอะ
เหรอ อุ้ยกี่ขวบฮะที่เริ่มเป็นที่เจอ
เด็กๆ 8 ขวบที่พี่ป้อมเดี๋ยวนี้นะ8ขวบคือเป็นได้ตั้งแต่เกิดเลยนะ
อ๋อ ครับแสดงว่ามันมีเบาหวานที่เป็นมาตั้งแต่เกิด
ใช่
กับเบาหวานที่มาเป็นตอนโตที่เกิดจาก
เป็นตอนโต
อาหารการกินหรือว่าร่างกายเป็นอย่างนั้นอ๋อ
ด้วยส่วนมากก็คือจะเกิดจากพันธุกรรม
ครับ
นะเป็นกรรมพันธุ์คือบางทีน้ำตาลเพิ่งเริ่มสูงเล็กน้อยเนี่ยเราไม่รู้เราจะรู้ได้จากการตรวจร่างกายเท่านั้นเองใช่ไปเจาะเลือดตรวจนะคะ
อืม ครับ เท่านั้นอ๋อ ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ตรวจแล้วเราปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆนานเลยเนี่ยก็จะเริ่มปัสสาวะบ่อยคอแห้งกระหายน้ำ
อืมนานไป อ๋อ ครับ
ดื่มน้ำมากน้ำหนักลดลงหิวบ่อยกินจุจุกจิกแต่เอ๊ะทำไมน้ำหนักลดลง
อืม อ๋อ
นะคะ
นี่ต้องสังเกตตัวเองให้ดีถ้าเป็นแบบนี้
ถ้าเราปล่อย ใช่
ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวัง
ครับ
นะคะต้องเน้นการตรวจเช็คร่างกายประจำปีจะดีกว่า
อืม ครับเบาหวานคือแบบนี้ทีนี้เราควรจะควบคุมระดับน้ำตาลให้มัน
ค่ะ
สม่ำเสมอคงที่
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วถ้าคนที่เป็นแล้วล่ะฮะเกิดมีอาการเบาหวานอยู่กับตัวเนี่ยทำไงแปลว่าอะไรกินอะไรหวานๆไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ ค่ะ จริงๆในผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถที่จะรับประทานอาหารได้เหมือนกับคนปกติทั่วๆไปนะใครที่อยากมีสุขภาพดีทุกคนก็ทานแบบนี้นะคะเพียงแต่ว่าในผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราอาจจะต้องระวังเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
อาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตสักนิดหนึ่งนะคะ
พวกแป้งทั้งหลายแหล่ข้าวอะไรก็ใช่
ใช่พวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะพวกตระกูลเส้น
ครับ ครับครับ อ๋อก๋วยเตี๋ยวอะไรทั้งหลายนะ
นะคะก๋วยเตี๋ยวบะหมี่
เส้นอะไรต่างๆโอ้โหของชอบทั้งนั้นเลย
พาสต้าสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งนั้นเลย
มันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้อ้าวที่2 คือ
นะคะอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของผลไม้แล้วก็น้ำผลไม้
ครับ พวกที่มีหวานๆทั้งหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหมวดที่3คือ
ก็คือเรื่องของนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมนะคะ
นม นะครับ 3 อย่างนี้ต้องคุมให้ดีอ้าว
ค่ะ
ทีนี้พอรู้แล้วอะไรที่ควรรับประทาน สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน
ในหมวดข้าวแป้งเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นพวกธัญพืช
ครับ
เป็นพวกตระกูลถั่วอย่างเงี้ยค่ะถั่วหรือธัญพืช
อ๋อแทนเหรอฮะ
หรือว่าข้าวกล้องอย่างเงี้ยซึ่งก็จะดีต่อสุขภาพในผู้ที่เป็นเบาหวานด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ผักผลไม้เราก็ต้องเน้นด้วยเพื่อที่จะเพิ่มไฟเบอร์
ก็ดี
แล้วก็ลดเรื่องของไขมันต่าง
นี่ พอบอกเพิ่มเรื่องไฟเบอร์ลดไขมันเนี่ยผักผลไม้เราบอกว่ากินผักไปเยอะ
ๆค่ะ ค่ะ
มันกวาดไปได้จริงๆเหรอครับ
คือได้จริงนะคะได้จริงค่ะ
จริงนะฮะ
อันนี้ฟันธงนะคะ
ครับ
<laughs> แล้วจริงๆแล้วใยอาหารเนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น2ประเภทก็คือใยอาหารที่ละลายน้ำได้
ครับ
และใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ได้
อ๋อเหรอ
ส่วนที่มีผลในการลดระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้
ครับ
ก็คือใยอาหารที่ละลายน้ำได้นะ
ละลายน้ำได้แปลว่าอะไรเอาทดลองกันเลยดีกว่านะฮะอ้าวเคลียร์พื้นที่กัน
เอามาลองดูซิ ใยอาหารละลายน้ำได้มันจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้นะคะ
ทำไมฮะ ครับ
ง่ายๆเลยก็คือว่าไอ้ละลายน้ำได้เนี่ยเวลาเราเอาเขาไปละลายน้ำเนี่ยนะคะเอาไปแช่น้ำดู
ครับ แช่เลย ฮะ
พวกนี้เขาจะพองตัว เกิดการพองแล้วเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นฟองน้ำ
อ๋อ
ที่จะดูดซับนะคะ
ครับ
แล้วก็จะทำให้เขาเคลื่อนไหวช้าๆ พอเขาเคลื่อนช้าๆเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำตาลไขมันพวกนี้มันจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดช้าๆ
ครับ ไปเรื่อยๆ
อันนี้จึง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี
ครับอ้าวนี่เราเตรียมไว้นะครับผักผลไม้หลายอย่างเลยครับพี่ป้อมครับละลายน้ำได้กับละลายน้ำไม่ได้เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ตัวที่ละลายน้ำได้เนี่ยก็ได้แก่พวกผลไม้ต่างๆนะคะ
ครับ
ผลไม้แล้วก็ถั่วเมล็ดแห้ง
นี่นะ
ตัวแอปเปิลกับกล้วยเนี่ยก็จะมีสารเปกตินนะคะ
ครับ
มันก็จะทำให้เป็นเจล พอเรามาดูเนี่ยเห็นไหมคะ
อ๋อนี่กล้วยแช่น้ำอันนี้แอปเปิลใช่ไหม
กล้วยแช่น้ำอันนี้แอปเปิลเนี่ยกล้วยจะเห็นชัดมากเลยเห็นไหมคะ
โอ้จริงด้วยฮะ
กล้วยจะเห็นชัดก็คือเขาจะฟูออกมาเขาจะพองตัวแล้วก็ดูดซับน้ำเข้ามาในตัวเองส่วนตัวเส้นใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำเราเห็นชัดเจน
ฟู อ๋อ ครับ แครอทกับคะน้าเนี่ยที่เราเตรียมมาก็ต้องมาลองหั่นแช่น้ำไว้ตั้งนานมีประโยชน์ไหมฮะ
ค่ะ มีค่ะ
ละลายน้ำไม่ได้มีประโยชน์ยังไงครับ
ถึงแม้มันจะไม่ละลายน้ำแต่ว่ามันก็จะดูดน้ำเข้ามาในตัวเหมือนกันนะคะ
ครับ อ๋อ
เอาน้ำเข้ามาในตัวแล้วมันก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณเนื้อของอุจจาระ
ฮะ ครับ
นะคะ เพราะว่าตัวเส้นใยที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
ครับ
ย่อยได้ด้วยน้ำย่อยของมนุษย์
ครับ
และก็ทั้งจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยนะคะ
อ๋อ ฮะ
ส่วนตัวเส้นใยอาหารที่ละลายน้ำได้พวกนี้มันก็จะถูกย่อยออกไปนะคะด้วยจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้นะคะ
ครับ ส่วนอันนี้ฮะดำๆนี่คือ
เม็ดแมงลักค่ะ
เม็ดแมงลักเตรียมมาทำไมครับพี่ป้อม
ที่เขาชอบทานกันนะคะตัวนี้ก็จะช่วยทำให้อิ่มนะคะมันพองตัว
ฮะ อ๋อ อันนี้ยังเป็น
ง่ายๆเลย
เม็ดดำๆอยู่เลยนะฮะ
ใช่
ลองตักใส่น้ำนะฮะว่าจะเป็นยังไงู
ค่ะ ตักใส่น้ำด
โอ้นี่มันค่อยๆ
เริ่ม
เริ่มแล้วฮะค่อยๆโตแล้วฮะ
แล้วเนาะค่ะ ก็คือเขาจะทำให้เราพอไปบานในท้องปุ๊บก็จะทำให้อิ่มเร็วนะคะแล้วก็ช่วยดูดซับน้ำตาลได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า
ครับ ฮะ ครับ
ทั้ง พืชผักต่างๆที่เราทานเข้าไปเนี่ยเราต้องดื่มน้ำเยอะๆนะ
เพื่อประโยชน์แบบนี้นี่เอง
ใช่
มันจะได้ดูดซับดูดซึมเอาน้ำไปแล้วก็มีสารพิษอะไรต่างๆน้ำตาลอะไรก็ดูดไปด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเมื่อกี้บอกว่าถ้าเรารับประทานได้นะอย่างผลไม้ที่มีรสหวานจริงแต่ต้องนับให้เป็นนับให้ได้
ค่ะ ต้องนับให้เป็นการนับเนี่ยก็คือจะทำให้ผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถที่จะควบคุม
ครับ
โรคได้ดีขึ้นผลไม้เนี่ยก็คือเราจะให้ทาน1กำปั้นผู้หญิง
โอ้ยนิดเดียวเองนี่ครับ
นะคะ1กำปั้นเรา
ฮะ จากกำปั้นแล้วมาดูเป็นของจริงบ้างก็จะเป็นอย่างนี้
นี่ไง1 กำปั้น
หนึ่งกำปั้นในนี้มีแก้วมังกรอยู่4ชิ้นเล็กๆมะละกออีก 3ชิ้นแล้วอันนี้คืออะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้าวแล้วก็พวกธัญพืชต่างๆนะคะอันนี้คือ1ส่วนนับ1
ครับ ฮะ
อันนี้คือนับ1อันนี้คือนับ1แล้วก็นมเรามีนมด้วยไหม
อ๋อ ครับ มีนมด้วยฮะ
ค่ะ
ครับ
นมนี่ก็คือนับ1ส่วนเหมือนกัน
ครับ
นะคะเราก็จะเห็นว่าอันนี้คือหมวดคาร์โบไฮเดรต
อ๋อ
ใช่ไหมคะทีนี้ในผู้ที่เป็นเบาหวานถ้าผู้หญิงต้องการลดน้ำหนักด้วยถ้าอ้วนนะ
ฮะ ครับ
ก็ให้นับ 2-3 ต่อมื้อนั่นก็หมายความว่าถ้าทานข้าว1ทานผลไม้ได้1 แล้วก็นมได้1อย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ดื่มนมก็อาจจะได้ข้าว2ผลไม้1
ฮะ ครับ อืม ครับ
ก็เป็น3
ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าต้องการที่จะคุมน้ำหนักก็จะได้
ครับ
3-4 ถ้าออกกำลังกายมากก็
ฮะ
4-5 ส่วนนะคะเราก็นับไปอย่างเงี้ยได้นะ
ครับ อืม อ้าวนี่คือเทคนิคของการนับเป็นส่วนแล้วก็แบ่งจานเป็นอย่างนี้
ค่ะ
งั้นวันนี้เมนูอาหารที่เราจะทำเพื่อจะเหมาะกับคนที่เป็น เบาหวานคืออะไรครับพี่ป้อม
วันนี้เราจะทำเมนู ข้าวต้มธัญพืชนะคะ
ข้าวต้มธัญพืชนะฮะ
มิโซะ
มิโซะด้วย
แล้วปลากระพง
นี่คือเครื่องปรุงของข้าวกล้องต้มธัญพืชมิโซะปลากระพง
ปลากระพงเนี่ยก็คือจะมีโอเมก้า 3 เยอะแล้วก็มีไขมันต่ำคอเลสเตอรอลน้อยเหมาะมากนะคะอยู่ในหมวดของเนื้อสัตว์ไขมันต่ำ
ครับ อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นเลือกปลากระพงมาเนี่ยดีมากอยู่แล้วครับลงมือทำกันเลยดีกว่าครับพี่ป้อมครับ
นะคะ ใช่ ทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องติดไฟก่อนใช่ไหม อ่า เรียบร้อยไฟมาแล้วใส่น้ำเลยนะฮะ
ค่ะ ใส่น้ำเลยค่ะ
ครับ
ก็คือจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นน้ำซุปก็ได้
ครับผมใส่ทั้งหมดเลยนะครับ
นะคะ นิดเดียวพอ
อะไรต่อไปครับ
ใส่เป็นที่สุกยากก่อนนะคะได้แก่พวกธัญพืชต่างๆ
สุกยาก อ๋อพวกสุกยากเนี่ยให้ดูหน้าตาแครอทนี่สุกยากไหมฮะนี่แครอทนะครับใส่เลยนะครับ
แครอทสุกยากนิดนึงใส่เลยค่ะ แล้วก็ธัญพืชต่างๆทุกชนิดเลย
ธัญพืช ครับเม็ดบัว
ค่ะเม็ดบัว
ฮะ แล้วก็ทยอยใส่
เมล็ดถั่วลันเตาแล้วก็
ข้าวโพดเลยนะฮะ
ข้าวโพดใส่ได้เลยนะคะ
ครับ ครับนี่วิธีทำก็เหมือนกับเอาลงไปต้มด้วยกันพร้อมกันเท่านั้นเองเลยนะฮะ
เอาลงไปต้มง่ายๆเลยนะคะเอาผักใส่เลยได้
ครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วเราก็รอให้เขาเดือดก่อน
ฮะ
นะคะ
ระหว่างนี้ปิดฝาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ แล้วก็ปลากระพงล่ะครับ เดี๋ยวใส่สุดท้ายเหรอฮะ
ใส่สุดท้ายเลยเพราะว่าเขาจะสุกง่ายหน่อย
ฮะ ครับ
นะคะพอเดือดแล้วนะคะ
ดูเหมือนจะได้แล้วนะฮะ
สีสันสวยงามนะคะ
ดูซิหน้าตาเป็นยังไง
เริ่มหอมนะ
เริ่มหอม
หอมแล้วนะคะหอมตัว
โอ้
หอมหัวใหญ่
ครับ
นะคะพี่ป้อมก็จะพยายามที่จะเอารสชาติของหอมหัวใหญ่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
มาแทนรสชาติน้ำตาลเราก็จะได้ลดปริมาณของน้ำตาลลงได้นะคะเอาข้าวใส่ได้เลย
อ๋อ ครับ แล้วทำไมเราถึงเลือกเป็นข้าวกล้องแบบนี้เอาข้าวธรรมดาข้าวขาวอะไรก็ได้ไหมฮะ
ข้าวกล้อง ก็ได้แต่ว่ามันก็จะเสียคุณค่า
ครับ
อย่างไฟเบอร์เนี่ยจะหายไปเลยวิตามินเกลือแร่หายไปเลยนะคะ
จากการขัดสีออกไป ครับ อืม หอมฮะ
หอมไหม
อะไรต่อดีฮะ
เอาเป็นเต้าหู้
เต้าหู้นะครับ
พี่ป้อมจะชอบเต้าหู้ญี่ปุ่นหรือเต้าหู้แพ็คในน้ำหรือเต้าหู้โบราณเต้าหู้ใบตองอ่ะ
ครับ อ๋อฮะ
เต้าหู้ที่คนจีนทำอันนี้จะมีแคลเซียมเยอะนะคะเพราะว่าแคลเซียม
ครับ อืม
ถ้าเราต้องการแคลเซียมเนี่ยมันจะอยู่ในพวกเต้าหู้ญี่ปุ่นเยอะแต่ถ้าเต้าหู้อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี
ครับ อ๋อ เต้าหู้ไข่เต้าหู้ที่ขายเนี่ย
เต้าหู้ไข่ก็จะมีคอเลสเตอรอลด้วย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อต่อไปปรุงรสนะครับ
ปรุงรสด้วยมิโซะ
มิโซะเกลือนิดหน่อยนะฮะ
ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วแต่คุณแอดนะคะ
นี่
พอนะคะ
พอแล้วฮะเพราะมีความเค็มมิโซะอยู่แล้วพริกไทย
ใช่ พริกไทยนิดนึง
นิดนึงนะฮะ
พอเดือดดีแล้วเราก็เอาปลาลงเลยไหม
ปลาลงเลยนะครับ
หอมมากเลยปลาเราก็ทานประมาณนี้นะคะต่อมื้อนะคะในผู้ที่เป็นเบาหวานนะ
ครับ โอ้โห
ได้เยอะไหมไม่ได้ให้อดอยากเลยนะเนี่ย
นี่ นี่ปลานี่5ชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ขาดปริมาณของเนื้อสัตว์ที่จำเป็นแต่ว่าเราใช้เป็นปลา
อันนี้คือในผู้ที่เป็นเบาหวานแล้วก็ไม่ได้มีโรคไตร่วมด้วยนะถ้ามีโรคไตด้วยเนี่ยก็คือต้องจำกัดปริมาณนะคะถ้าไตยังไม่ได้ล้างไตนะ
ครับ ฮะ อ๋อฮะ ครับอืม
แต่ถ้าล้างไตแล้วนี่ก็คือจัดเต็มโปรตีน
ครับเราสามารถคนได้ไหมฮะ
นะคะ จริงๆก็ปล่อยไว้สักนิดนึงให้ปลาเขาสุกก่อน
ครับ
นะคะ
อืม ฮะ
ปิดฝาไหม
ระหว่างนี้ปิดฝาไว้นะครับ
อืมค่ะ
ฮะบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วผักมีน้อยอ่ะแต่ว่าปริมาณธัญพืชอะไรที่ใส่ไปอะไรแค่นี้มันพอไหมฮะต่อหนึ่งมื้อของคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ จริงๆพอนะแต่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มผักได้ตามชอบ
ครับ อ๋อฮะ
เพราะว่าถ้าเราทานข้าวกล้องแค่
ครับ
มื้อละ2ทัพพีหรือ 2อุ้งมือของเราอุ้งมื
อืม ฮะอุ้งมือผู้หญิง
อผู้หญิงนะคะ
แหม
แล้วก็แค่2อุ้งมือแล้วบวกกับผักนะคะ
<laughs> ครับ ฮะ
ผักเนี่ยถ้าเป็นผักสุก อย่างนี้นับ 1
ครับ ฮะ
ส่วน ถ้าเป็นผักสดกรอบกันอย่างนี้นับ1
อ๋อเพราะว่าผักสุกพอผ่านการปรุงให้สุกทำให้สุกลวกอะไรแล้วมันก็จะหดลง
นะคะ มันจะหดตัวลง
หดตัวลงเล็กลงฮะ
ใช่นะคะ
ผมว่าน่าจะได้แล้วนะฮะ
น่าจะได้แล้ว
โอ้โห
เปิดนะคะ
พอเปิดฝามาปุ๊บหอมเลยพี่ป้อมหอมมาก
หอมเลยนะคะหอมเลย
ดูสิครับโอ้โหตักเลยนะฮะ
ตักเลยตักเลยนะคะ
เดี๋ยว มาแล้วเสร็จแล้วครับโอ้โห ทำง่ายแล้วก็น่ากินมากเลยครับ
หอม ค่ะ
คือพอเราเห็นแบบนี้เราก็ ไม่ได้คิดเลยว่ามันต้องเป็นอาหารของคนที่แบบอาจจะมีอาการปัญหาสุขภาพอะไรอยู่นี่เป็นอาหารที่
ใช่
ดูแล้วคนทั่วไป
ทานได้เลย
ได้เลยนะฮะแล้วก็ดู
ค่ะ
กลิ่นเนี่ยก็หอม
หอมมาก
รสชาติต้องชิมนะครับขออนุญาตนะฮะ
ต้องชิมนิดนึง <laughs> เป็นไงคะ
ครับ ไม่เค็มเกินไป
อ่า
แต่ก็ยังมีรสชาติมิโซะนิดนึงมีความหวานของผักอะไรแล้วเหมือนกับต้มผักรวมกันนะพี่มันก็เลยมี่ความอร่อยมีรสชาติของผักอยู่
หอมใหญ่ ใช ค่ะ เราก็พยายามที่จะใช้รสธรรมชาติของอาหารเนี่ยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะลดเครื่องปรุงต่างๆลงไปอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอันหนึ่งนะคะ
ซุปก็อร่อยกำลังดีเลยฮะฮะ
อร่อยเนาะไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยเห็นไหม
ใช่ครับคือข้อดีอย่างหนึ่งของการทำแบบนี้เราไม่ต้องไปปรุงอะไรให้มันหวานมันเค็มเพิ่มเลยแล้วค่วามเค็มมันก็จะไม่เค็มเกินไป
ใช ไม่มากนะคะ
ใช่ฮะ คนไทยเนี่ยจะไม่ได้ระวังเรื่องการเค็มและหวานเราจะใส่ทั้งเค็มและหวานไปเยอะเกินไปใช่ไหมฮะการติดรสชาติแบบนี้นี่เสร็จแล้วง่ายมากนะครับเอ๊ะก็เลยสงสัยต่อว่าพอได้อาหารที่เป็นข้าวต้มนี่เพื่อสุขภาพมากๆแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเป็นของหวานล่ะครับ หรือจะเป็นอะไรปิดท้ายสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะได้ไหมครับพี่หรือว่าได้แค่นี้เท่านั้นเอ้ง
อา ได นะคะคนที่เป็นเบาหวานไม่จำเป็นต้องขาดหวาน
อ๋อเหรอครับ
ทานได้
ของหวานที่จะปิดท้ายพี่ป้อมจะแนะนำอะไรครับจะให้ทำอะไรฮะ
ก็จะเป็น whole grain cereal นะคะใช้
ครับ
whole grain cereal แล้วก็
ครับ
fruit
ผลไม้
and yogurt
and yogurt
parfait
โอ้โหภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับ
นะคะ
Whole grain cereal fruit and yogurt
<laughs> yogurt parfait
parfait นี่นะครับคือส่วนผสมของหวานของคนที่เป็นเบาหวาน
Whole grain cereal
Whole grain cereal คืออันนี้
เป็นธัญพืชเต็มเมล็ดใช่ค่ะ
อย่างนี้นะครับ แล้วก็ fruit
Fruit
ก็จะมีพีชมีสตรอเบอรี่มีองุ่นองุ่นดำองุ่นเขียว
ค่ะ หลากสีได้เลย
ฮะ หลากสี แล้วก็โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ตนี่
<chuckles> เป็น low fat โยเกิร์ตด้วย
เป็น low fat ด้วย
ใช่
เรื่องผลไม้เนี่ยหลายท่านคงจะสงสัยว่ามันมีผลไม้แบบที่หวานมากอ่ะ
ค่ะ
กับที่ไม่ค่อยหวานอ่ะหรือบางอันที่เปรี้ยวอ่ะงั้นมันควรรับประทานไงดี
จะเลือกยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับพี่ป้อมผมก็จัดมา 2ถาดครับฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ผมรักมากโปรดมาก
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็มีทุเรียนมีลิ้นจี่มีกล้วยไข่มีเงาะลำไยน้อยหน่าเป็นไงฮะประเภทนี้
ค่ะ ประเภทนี้เนี่ยจะหวานมาก ผู้ที่เป็นเบาหวานเราก็ควรทานน้อยๆหน่อยนะคะใช่
น้อยหน่อยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าปริมาณจะเป๊ะๆไม่ใช่
เท่านี้อีกไหมฮะ
ผลไม้โดยส่วนมากแล้วเราจะให้ทาน1กำปั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าละเอียดลงมาหน่อยนะคะ
ครับ
เราก็อาจจะถ้าหวานมากอาจจะสัก5คำ
ห้าโอ้โห5 คำเองอะ
5คำแต่ว่า
เคี้ยวให้นานๆให้ละเอียดแล้วประเภทนี้ล่ะครับประเภทนี้
พวกนี้ ให้สัก 10คำ
อ๋อแบบนี้ได้10คำหวานน้อย
หวานน้อยใช
หวานน้อยมีอะไรบ้างที่วันนี้เตรียมมาก็มีแอปเปิลนะครับทั้งแดงทั้งเขียว
่ ค่ะ มีแอปเปิ
ฮะ
ลนะคะกีวีก็ดีค่ะ
ครับ
กีวีเนี่ยก็จะมีวิตามินซีด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ
มีไฟเบอร์
ครับ
ก็จะได้สักลูกหนึ่ง ถ้าลูกขนาดนี้ก็ได้สักลูก
ลูก
ลูกนิดๆนะ
อ๋อก็ให้พอสมควรให้พอสมควร
ลูกครึ่งเลยพี่ป้อมให้ลูกครึ่งเลย
ครับฝรั่ง
ฝรั่งก็เหมือนกัน
นี่วิตามินซีเยอะ
ใช่ค่ะ เยอะมากเลยนะ
ฮะ
ก็คือเฉาะแล้วควรจะทานเลย
อ๋อ
วิตามินซีจะไม่หายเลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
แก้วมังกรเป็นไงครับแก้วมังกรสับปะรดมะละกอพวกนี้
แก้วมังกรก็จะได้เยอะหน่อยนะคะ
ฮะ
ก็จะได้อย่างเงี้ย10คำได้ไหม
อ๋อ10 คำส่วนส้มเอ๊ะ
ส้มก็ได้สักลูกนึง
ลูกหนึ่งมะละกอนี้ได้เยอะเลยไหมฮะ
มะละกอก็ได้สัก10คำ
ได้10 คำเหมือนกันสับปะรดล่ะฮะมีหวานทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
นะคะประมาณนี้ ก็
สับปะรดนี่เป็นไงฮะ
สับปะรดนี่จะอยู่ในหวานมากนะต้องขออนุญาตย้ายฝั่งกันเลย
อ๋อเหรอ เอาย้ายฝั่งเลยเหรอครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่มาข้างทุเรียนเลยสับปะรด
นะคะ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยเวลาเราทานไปแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้น้ำตาลขึ้นเร็ว
อ๋อเหรอฮะ
นะคะ
โอ้งั้นใครที่คิดว่ามันเปรี้ยวอุ้ยน่าจะมีวิตามินซีเยอะแต่มันหวานมากนะครับ
ในเรื่องของสับปะรด เพราะในความเปรี้ยวก็มีความหวาน
ครับ ทีนี้มาถึงของหวานสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานบ้าง
ค่ะ
คือมันฟังดูขัดกันอยู่นะแต่พี่ป้อมก็บอกว่าต้องคุมจำนวนปริมาณให้เหมาะสมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีโยเกิร์ตมีผลไม้เยอะแยะเราเริ่มยังไงดีฮะพี่ป้อม
ค่ะ เราก็เอาจริงๆทำได้ตามสบายเลยนะตกแต่งได้ตามชอบ
นะครับ
เอาโยเกิร์ตก่อนนะ
โยเกิร์ตใส่ก่อนโยเกิร์ตย้ำนะครับเป็นโยเกิร์ตแบบไขมันต่ำแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะครับ
เป็นไขมันต่ำ แล้วก็ใส่เลยใส่สักครึ่งถ้วยพอเพราะว่าเราจะใช้เป็นอาหารว่างนะคะ
ใส่ครึ่งถ้วยนี่ใส่หมดเลยไหมฮะหรือว่าเป็นชั้นๆก่อน
ครึ่งเดียวพอ
แล้วจากนั้นอะไรต่อครับ
Whole grain ของเราดีไหมหรือว่าจะใช้เป็นกราโนล่าก็ได้เอาสัก2ช้อนโต๊ะ
โฮลเกรน
เอาผลไม้ใส่เล
ผล
ย
ไม้ได้ทั้งหมดเลยไหมครับ
ได้สัก1/4ถ้วยตวงนะคะ พี่ป้อมชอบสตรอเบอรี่
คือการจะบอกว่าผลไม้ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ อาการหรือว่า ลักษณะความเป็นเบาหวานของแต่ละคนไหมฮะ
มื้อหนึ่งเนี่ยทานได้ประมาณสัก ถ้วยนี้
ครับ ซึ่งถ้วยนี้คือ
นะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะหรือครึ่งกำปั้นของเรานะคะ
ครึ่งถ้วยตวง ฮะ ครับแต่นี่เนื่องจากเป็นของหวานปิดท้าย
เป็น snack เป็น healthy snack นะคะเราก็จะ
snack
ลดปริมาณลงหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้เราทานได้
ครับ งั้นตรงนี้ผมเติม ฮะผมใส่โยเกิร์ตไปเพิ่มได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เพิ่ม อ๋อสวยงามมาก
แล้วก็
นะคะแต่งด้วยใบสะระแหน่
เช่นเคย เล็กน้อยนะฮะ
นะคะเล็กน้อย
เสร็จแล้วครับนี่คือขนม หรือจะเป็นของหวานปิดท้ายของคนที่เป็นเบาหวาน ก็ดูแล้วมีความหวานมีสีสันน่ารับประทานทีนี้เรื่องความหวานเนี่ยพอได้ขนมเสร็จแล้วแหมเครื่องดื่มปิดท้ายนิดนึงได้ไหมชากาแฟน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะพี่ป้อมครับผมก็เตรียมไว้ฮะในนี้จะมีเครื่องดื่มที่คุ้นเคยกันหลายอย่างนะครับคนเป็นเบาหวานได้ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ จัดไป <chuckles> ถ้าในผู้ที่เป็นเบาหวานอยากจะทานจริงๆเลยเนี่ยนะคะก็ถ้าเป็นชาเนี่ยเราก็เลือกเป็นชาที่รสธรรมชาติ
ครับ ไม่มีความหวาน
ก็ยังพอไหวใช่นะคะแต่ถ้าเป็นชาเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากให้ทานหลังอาหารนะ
อ๋อ ครับ เหรอครับ
เพราะว่าพวกนี้มันจะมีแทนนินแล้วมันก็จะดูดเอาพวก วิตามินเกลือแร่ดีๆออกไปหมดเลย
อืม อ้าวที่ได้มากับอาหารน่ะเหรอ
ใช่
พอหลังอาหารปุ๊บชาไปหมดเลยเอาร่างกายเราไม่ได้เลยเหรอครับ
อา ใช่มันก็จะช่วยลด มันก็จะช่วยลดมันแบบมันดึงออกอะนะคะมันดึงออกมา
อ๋องั้นไม่ดีอ้าวนี่เป็นความเข้าใจผิดมาตลอดเหรอฮะเพราะฉะนั้นชาไม่ควรจะหลังอาหารทันที
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
ถ้าเป็นน้ำผลไม้เนี่ยจริงๆเออหวานเราก็ไม่ค่อยอยากจะให้เราก็จะเน้นเป็นผลไม้สดที่มีกากใยใช่จะดีกว่าเยอะเลยนะคะ
พวกนี้หวาน อืม ครับ ดีกว่า ครับ ยิ่งน้ำอัดลมไม่ต้องถามต่อนะฮะ
ไม่ต้องถามต่อเลยนะคะก็พยายามเลี่ยงแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทานจริงๆเลยนะคะก็อาจจะเป็นพวกไดเอท
ฮะ ครับ ครับ อื
อา Zero พวกเนี้ยค่ะ
ฮะ ครับแล้วก็ตามด้วยยี่ห้อไป
ที่
ที่เขา
นะคะ
บอกว่าน้ำตาล 0% คือไม่มีน้ำตาล
0% อันนั้นเขาจะใช้น้ำตาลเทียมแทน
ครับ ทีนี้
นะคะ
ถ้าใครที่ยังอยากรับประทานเครื่องดื่มอยู่เนี่ยคือมันจะมีสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลอยู่พวกนี้ใช้ได้ไหมฮะอย่างนี้ผมเตรียมมาก็จะแบบนี้คือจะเป็นเหมือนน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีเครื่องหมายการค้าอะไรแปะไปหรือเป็นแบบซองนะฮะหรือจะเป็นแบบนี้หญ้าหวานครับเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นซองไว้คือใส่กับเครื่องดื่มได้เลยหญ้าหวานอย่าง
ค่ะ ใช้ได้ ค่ะ เป็นซอง ได
นี้ได้ไหมฮะ
้ ได้ค่ะในปัจจุบันนี้เรา ทางของอเมริกาเองเนี่ยก็ยอมรับละ
อ๋อเหรอครับ
นะคะ FDA อเมริกาเองเนี่ยไอ้ตัวหญ้าหวานของเราเนี่ยสามารถที่จะทานได้เนาะทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเราควรจะทานกี่ซองดี
อืม ครับ ครับ พี่ให้เท่าไหร่ฮะ
ก็คือไม่เกิน10ซอง
10โอ้ก็เยอะนะอันนี้รวมทั้งหมดไหมฮะรวมในอาหารเครื่องดื่ม
ใช่ รวม ใช่ค่ะรวมทั้งหมดเลย
ต่อวันนะฮะ
ใช่ทั้งวัน
ไม่ควรเกิน10ซองสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานที่โดยสรุปนะครับพอดูแบบนี้แล้ว
10 ซอง
ลองคำนวณแคลอรี่ปริมาณแคลอรี่นิดหนึ่ง อย่าง
ค่ะ
ถ้วยนี้ ขนมอันนี้ที่เราทำไว้มีผลไม้เยอะแยะหลากหลายถ้วยนี้ประมาณกี่แคลอรี่ครับ
อืม ค่ะ ประมาณ130แคลอรี่
130 แคลอรี่ถือว่าเหมาะสมไหมฮะ
ค่ะ ก็โอเคค่ะประมาณ120 130อยู่ประมาณนี้ก็เป็นสามารถเป็นอาหารว่างที่สุขภาพดีได้
ครับ อ๋อได้เลยนะฮะวางไว้ตรงนี้นี่แหละครับคือโดยรวมของการเลือกรับประทานอาหารสำหรับผู้ที่มีอาการเบาหวานผู้ที่เป็นเบาหวานก็จะมีอาการแบบนี้ซึ่งต้องระมัดระวังนะครับมีทั้งน้ำตาลสูงน้ำตาลต่ำหรือการเลือกรับประทานแค่ไหนให้พอดีแล้วจะเป็นเมนูอาหารอะไรบ้างวันนี้พี่ป้อมก็นำมาแนะนำกัน
นะคะได้ค่ะ
ลองแบบนี้
ค่ะ
อร่อยด้วยสุขภาพดีด้วยกับ Healthy Friday วันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากๆนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ลาพร้อมกันพบกันครั้งหน้าส่วนจะเป็นเมนูอะไรสำหรับผู้ที่มีอาการอะไรกับร่างกายต้องติดตามกันครับวันนี้สวัสดีครับ
ดูจากร่างกายผมน่าจะแข็งแรงดีใช่ไหมครับ
ดูเหมือนนะฮะ
โอ้โหทำไมถึงดูเหมือนล่ะครับดูแข็งแรงนะ
อีกได้อีกได้อีกได้อีก
ได้อีกค่ะอีกอีกโอเคค่ะ
ค่อนข้างต่ำ
ค่อนข้างต่ำ